ขั้นตอนแรกเราต้องไปกดเงิน 1,000 ออกมา 1,000 มาแล้วก็
1,000 บาท
ไปเดิน สรุปค่ะ เงิน 1,000 บาทของเราเหลืออยู่ 33 บาท สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ หญิงอีกแล้วนะคะ จากช่อง Story Warp
วันนี้มาทำอะไร
วันนี้เราพาทุกคนมาเดินตลาดบ้านคำไฮด้วยงบ 1,000 บาท แล้วเราไปดูกันว่า ทุกวันนี้งบ 1,000 บาท กับข้าว 1,000 บาท ว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างนะคะ ไปกันเลยไป
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ เขาเรียกว่าหนองอะไรอ่ะ
ไม่รู้หนองอะไรที่บึงหนองโคตร
บึงหนองโคตรเออ
ที่อยู่บ้านคำไฮ
อันนี้บึงหนองโคตรนะครับ ขั้นตอนแรกจะไปไหนก่อน
ขั้นตอนแรกเราต้องไปกดเงิน 1,000 ออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่มีเงินสักบาทนะคะ
<laughs>
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกดตังค์ก่อน
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกดตังค์กัน อันนี้เป็นบรรยากาศ ทางเข้าตลาดนะจ๊ะ ไหน ได้อะไร นี่นะครับ 1,000 บาท
ได้เงิน 1,000 มาแล้วก็ ไปเดิน
อันนี้ก็จะเป็นปลาทูนึ่งนะคะ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 20 ถึง 50 ถึง 100 กันเลยทีเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตลาด ส่วนนี่เลยเราแวะซื้อ อาหารของ น้ำหอมกัน ส่วนนี้ราคาเป็นผักราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 5 บาทเลย ร้านนี้แบบถูกมากค่ะ มะนาว มะเขืออะไรถุงละ 10 บาทคือถุงใหญ่มากค่ะ
ตอนนี้เหลือเงินอยู่ 400
เหลือเงินอยู่400
ต้องซื้อไข่ ซื้อหมู
ไหนดูของดิ
นั่นไงเธอถือด้วย
อยู่นี่อีก
อ้วน หนักไหม
โคตรหนัก
อะไรนะ
โคตรหนัก
สรุปค่ะ เงิน 1,000 บาทของเราเหลืออยู่ 33 บาท เงินเหลือนะ สิ่งที่ได้มาดูนี่ ได้มา เนื้อหมู 1 กิโล
โอ้ได้เยอะเลย
ไส้กรอกอีก 90 บาท แล้วก็อันนี้พวกตับโครงไก่ อีก 240 รวมกัน อันนี้ทีเด็ด หนังวัวนะคะ ครึ่งโล
เราไปทำอะไรกิน
50 บาท เอาไปไว้แกงใส่ผักขี้เหล็ก แต่ผักขี้เหล็กเรายังไม่ได้นะคะ แล้วก็สตอเอาไปไว้ผัด
ใครสตอ
ฉันก็ได้ <laughs> เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ผักผสมผสผักอะไรบ้างก็ไม่รู้ถุงนี้40 บาทนะคะ ถูกอยู่นะ แต่ อันนี้คือแพงสุด
เท่าไหร่
หัวเล็กนิดเดียวเองนะ
อืม
50 บาท อันนี้คือครึ่งโลครึ่งโลมันหัวเล็กขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อันนี้คือถูกมาก ถุงนี้คือ20 บาท อันนี้เขาเรียกว่า หมากงูงิ้วใช่ไหม
โอ้
<laughs> แล้วก็มะนาว อันนี้ไข่ อันนี้เป็นไข่เบอร์2นะคะ ไข่เบอร์2 115 บาท อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงของเรา นี่ อันนี้ปลาทูได้ปลาทูมา2เข่งปลาทูเข่งละ25 บาท เป็นตัวเล็กๆนิดนึง เล็กไม่เล็กไม่รู้
มองไม่เห็นตัวหรอก
นี่ เปิดให้ดู4 ตัว 25 บาท ก็โอเคนะคะ ไปค่ะ กับข้าวนี้น่าจะเกินอาทิตย์นะคะ น่าจะเกิน2 อาทิตย์ด้วยซ้ำโอเค 1,000 ยังเหลือ ส่วนคลิปนี้ขอ ไปก่อนนะคะ โอเค ไป